สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ ONE Lumpinee 114 นะ ศุกร์ที่ 27 มิถุนายนโดย Hongdangsurin ONE Lumpinee 114 วันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด นี่ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดความเคลื่อนไหวล่าสุดของ ONE Lumpinee นะ วันนี้นะดันแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินเจอเสือแบล็กทอพาน 49 ขึ้นมาชกเป็นคู่เอก ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะ FC ที่พิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์ เดิมที คู่เอกนะเป็นฟิลิเป้โลโบเจอกุหลาบดำสจเปียกุไทยกุหลาบดำป่วยถอน วันนี้ ONE Lumpinee 114 นะเหลือ 11 คู่ วันนี้หงแดงจะวิเคราะห์ แบบชนเรทเสิร์ฟส่งตรงถึง FC สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ ไปจิ้มมวยรักมวยชอบชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนประมาณนี้เลยนะ FC วันนี้หงแดงทำบทวิเคราะห์ของมวยคู่นี้ไว้ที่ 6 คู่นะ FC ถือว่าเป็น 6 คู่ที่ FC พลาดไม่ได้ เรามาที่คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งที่ ถือว่าเป็นคู่เอกอินเตอร์ แฟน ONE Lumpinee พลาดไม่ได้ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนี้ดวลกับ รามาดานออนดัต พิกัดน้ำหนัก วันนี้ชาติพยัคฆ์ชก รุ่นสตรอเวทนะน่าจะ125 ชาติพยัคฆ์เนี่ย ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรนะเป็นนักสู้วัย26จากสตูลขณะที่ รามาดานออนดัตเนี่ย ซ้อมอยู่ไทเกอร์มวยไทยนะเป็นนักสู้จากเลบานอนปีนี้18แล้ว ชาติพยัคฆ์ชก ONE Lumpinee มาเนี่ย7ไฟไม่เคยแพ้ ขณะที่รามาดานออนดัตเนี่ยชก ONE มา3ครั้งก็ไม่เคยแพ้ เรทเปิดนะ FC เรทเปิดเสมอชาติพยัคฆ์ เรทเปิดเสมอชาติพยัคฆ์นะชาติพยัคฆ์เนี่ย เปิดเกมรุกรับได้ เดิมทีเป็นมวยเข่าในอาชีพนะพอมาชกวันโอ้โหทำได้ดีมากๆเตะขวาก็หนักหมัดขวาก็หนักที่สำคัญหัวจิตหัวใจดีเยี่ยม ขณะที่รามาดานออนดัตนะประเภทเปิดเกมขาแลกขาลุยนะประเภทเตะขาต่อยหมัดหมัดนี่หนักแรง มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยแล้วชาติพยัคฆ์ดีกว่าทุกอย่าง วันนี้หงแดงมองว่ารามาดานออนดัตนะวันนี้ไม่สามารถน็อกชาติพยัคฆ์ได้ วันนี้ชาติพยัคฆ์ดูว่าแกร่งแรงทั่วแผ่นเลทเปิดเสมอชาติพยัคฆ์วันนี้นะคู่เอก อินเตอร์นะ ให้อยู่ไปที่ชาติพยัคฆ์มองว่าชาติพยัคฆ์หนักแรงกว่าทุกเม็ดกระดูกเบอร์มวยดูดีกว่าวันนี้ชาติพยัคฆ์จะคว้าชัยเบียดเฉือนชนะรามาดานออนดัตลุ้นนับน็อกได้ นี่คือวัน LUPINEE 114 ศุกร์ที่ 27 อัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย วันอาจจะไม่ได้พากนะวัน LUPINEE นี่ตีอาจจะไม่ได้พากแต่ไปติดตามตีในรูปแบบมวยไทย5ยก มาที่คู่ถัดไปนะ FC ข้าม ยูนิอานานไปก็แล้วกันมาที่ก้องชัยไฉนดอนเมืองที่หงแดง ทำเป็นคอนเทนต์ทำเป็นบทวิเคราะห์ไว้เจอคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ ชกกันที่รุ่นสตรอเวทนะ FC 125 มวยคู่นี้เกริ่นนำก่อนนะ FC หงแดงทักเข้ามาจริงหรือที่คมเพชรเคยชนะ ก้องชัยไฉนดอนเมืองมา2ครั้งจริงครับ FC มวยคู่นี้ คมเพชร เคยชนะก้องชัยไฉนดอนเมืองมา2ครั้ง ในเวทีวัน LUPINEE นี่แหละ วันนี้นะวันนี้มวยคู่นี้เรทเปิดคมเพชรต่อรอง เรทเปิดอยู่คมเพชรต่อรองนะคมเพชรเนี่ยโคราช25ก้องชัย22จากบุรีรัมย์ ก้องชัยเนี่ยนะ FC เป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายจัดจ้านมากเตะซ้ายยาวซ้ายยาวเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงขณะที่คมเพชรครบเครื่องหลากหลายแข้งขวาหมัดขวาเข้าออกรวดเร็ว มวยคู่นี้เรทเปิดนะคมเพชรต่อรองวันนี้หงแดงชอบไปที่คมเพชร วันนี้คมเพชรจะเบียดเฉือนชนะย้ำแค้น ก้องชัยไฉนดอนเมืองได้อีกครั้งหนึ่ง ชกในกติกามวยไทยนะ FC ชกในกติกามวยไทย คู่ต่อมานะ FC เป็น เพชรสุขุมวิทบอยบางนา เจอกับอัฟสลานจร ออติคอฟ135นะ135รุ่นฟลายเวท ก้องสุขุมวิทเนี่ยล่าสุดนะ FC ล่าสุดเนี่ยชนะนอกยก2ซินวิอูวินเตสนะนักสู้จากพม่า โอ้วันนั้นกล่อมหลับยก2ได้สมรักมาดูแลในเรื่องของ การฟิตซ้อม นาทีนี้เขาบอกว่าเพชรสุขุมวิทดูดีขึ้นมากๆขณะที่อัสลามจรเนี่ย อัสลามจรออติคอฟนี่ชกวันมา7ไฟต์นะ FC ชนะทั้ง7ไฟต์ส่วนเพชรสุขุมวิทชกวันมา8ไฟต์ชนะ4แพ้4อัสลามจรเนี่ยประเภทขาแรกขาลุย หมัดหนักทั้งซ้ายทั้งขวาเข้าออกรวดเร็ว เป็นมวยขวานะ FC เป็นมวยขวาหมัดนี่ ออกได้รวดเร็วมากๆเตะขาต่อยหมัดหมัด 1-2 หมัดชุดเนี่ยคู่ต่อสู้โดนหลับหล่นได้ มวยคู่นี้หูอัสลามจรต่อแพงเลย 4-1 โอ้วันนี้กูรูเกาจิ้งเขามองว่าอัสลามจรดูดีกว่า มุมมองของแดงมองว่าวันนี้นะ วันนี้อัสลามจรดีกว่าทุกเรื่อง วันนี้ เบียดบทถามบอกเพชรสุขุมวิทมีโอกาสชนะไหมมี ดักบวกหมัดดีๆนะ FC การ์ดของเพชรสุขุมวิทนี่ห้ามตก ดักบวกหมัดบวกศอกดีๆในกรณีที่คู่ต่อสู้เดินเข้ามาการ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตกเพราะอัสลามจรนี่หนักจริงแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่อัสลามจร ชอบไปที่ ออกหมัดได้แม่นหนักแรง เรทเปิดอัสลามตอนต่อ 4-1 นี่คือ ONE Lumpinee 114 นะศุกร์ที่ 27 วันนี้มาพร้อมเรทเนี่ยพัฒนพงษ์เจริญศรีส่งเรท มาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทถือว่าเป็นข้อมูลมวยที่ FC นะ ที่ชอบทาง ONE Lumpinee สามารถ จิ้มมวยรักมวยชอบได้ ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อมูลที่นำไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้ มาที่ปตท.นะ FC ปตท.อภิชาติฟาร์มเจอเอเลียส อับเดลาลี มวยคู่นี้ชกกันใน มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะ มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนี่ก็ประมาณ155ปตท.เนี่ย27จากชลบุรีนะ ชกอยู่นู่นเลยคาดเชือกไทยไฟนะ ล่าสุดนี่ชนะไต้หวัน โอ้วันนั้นต่อยกันสนุกมากเป็นมวยเปิดเกมอาวุธเยอะ มวยขวานะเจ้าพ่อคอนเทนต์ โอ้คอนเทนต์ของปตท.เนี่ยมีผู้ติดตามเยอะมากไม่ชกมวยทำคอนเทนต์ก็รวยได้ <laughs> ว่าอย่างนั้นเลย ว่าอย่างนั้นเลยแล้วก็เป็นนักมวยที่มีอาชีพนะ เป็นนักมวยที่มีอาชีพ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ขณะที่เอเลียสเนี่ยเป็นนักสู้จากฝรั่งเศส ชกมา 6-7 ไฟนะชนะ 6 แพ้ 1 เก่งในกติกาคิกบ็อกซิ่ง วันนี้มวยคู่นี้ ชกในรูปแบบกติกามวยไทย วันนี้เรทนะเรทเปิดปตท.ต่อ 5-1 โอ้โหต่อแพง วันนี้เขาเชื่อปตท.นะ FC เชื่อปตท.ว่าหนักแรงกระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่าเป็นเข่งคู่ต่อสู้ชก7ไฟ สรีระรูปร่างอาจจะดีนะ แต่หงแดงมองว่าต้านปตท.ไม่ได้หรอก วันนี้ปตท.จะชนะ เอเลียส มีโอกาสคว้าโบนัส เรทเปิดปตท.ต่อ 5-1 มาที่ รองคู่เอกนะ รองคู่เอกเนี่ยเสกสรรอขวัญเมืองเจอกับเมืองไทยพีเคแสนชัย วันนี้ชก <coughs> ในกติกามวยไทย140นะ140 ปอนด์ มวยคู่นี้ถ้าพูดถึง ต่อยมวยไทย5ยกเนี่ย เมืองไทยไม่เคยชนะเสกสรรเลยนะ ชกกันมา4ไฟแพ้เดือดทั้ง4ไฟ โอ้เมืองไทยไม่น่าเชื่อนะไม่เคยชนะเสกสรร วันนี้มาต่อยในรูปแบบวันนะ3ยก นวมเปิดเลทเปิดเมืองไทยต่อ 5-3 เสกสรรนี่ชกวัน LUPINEE มา12ครั้ง นะ ชกมา14ครั้งในเสกสรรชกวัน LUPINEE มา14ครั้ง ชนะ12แพ้2ส่วนเมืองไทยเนี่ยชกมา13ชนะ9แพ้4วันนี้เลนเมืองไทยต่อ 5-3 หงแดงมองว่า ต่อยวัน LUPINEE เนี่ยมัน รูปแบบการชกมันเอื้อต่อเสกสรรมากกว่า วันนี้เมืองไทยต่อ 5-3 หงแดงชอบไปที่เสกสรรใน FC วันนี้ใครสวนก็ได้สวนหงแดงได้ทั้งนั้นแหละไม่ว่ากันแต่หงแดงชอบไปที่เสกสรร สาเหตุที่ชอบไปที่เสกสรรเพราะว่า เกมการชกของวัน LUPINEE นี่มันเอื้อให้เสกสรร ซึ่งเป็นมวยที่ใช้หมัดได้ดี ขณะที่เมืองไทยใช้ศอกได้ดีศอกผีดิบเจอคนไม่ยอมคน วันนี้ รองคู่เอกนะหงแดงชอบไปที่เสกสรรเลทเปิดเมืองไทยต่อ 5-3 วันนี้ หงแดงมองว่ารองเสกสรรได้ มาที่คู่เอก คู่เอกชกในรูปแบบกติกา คิกบ็อกซิ่ง แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน เจอกับเสือแบล็คทอพัน49 140แสงอาทิตย์เนี่ย FC เป็นนักสู้วัย21น้องเมียรถถังนะ เป็นลูกคนที่14ของพี่น้อง16คนนะ เป็นลูกคนที่12เอาคนที่14ส่วนเสือแบล็กเนี่ย จากแก่งกระจานเพชรบุรี28มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยหงแดงมองว่าแสงอาทิตย์ดีกว่านะ FC ชกมวยสากลอาวุธหมัดเนี่ย ใช้ได้เลย หมัดแข้งแสงอาทิตย์เคยต่อยมวยไทยดีมากๆเป็นระดับแชมป์โลกนะ WBC เอเชียนะ เป็นระดับแชมป์ WBC เอเชีย เคยต่อยกับฟิลิเป้โลโบเคยดวลสากลกับกุหลาบดำมาแล้วโอ้ไม่ธรรมดา ขณะที่เสือแบล็กเนี่ยเซ็นสัญญาวันแล้วนะ FC 3ฟอร์มล่าสุดนี่สุดเปื่อยเลยหาชัยชนะไม่เจอแพ้อย่างเดียวเลยแพ้เคียมรันแพ้นอกกุหลาบดำแพ้ดิมิทรี เปื่อยสุดๆเลทเปิดนะมวยคู่นี้เลทเปิดแสงอาทิตย์ต่อ 2-1 มวยคู่นี้หงแดงมองว่าแสงอาทิตย์ดีกว่านะ FC แสงอาทิตย์เนี่ยหนักแรงทุกเม็ดชกไทยได้สากลได้ ผ่านเกมการชกมวยสากลมา เบสิกอาวุธโดยเฉพาะหมัดดีเยี่ยม วันนี้แสงอาทิตย์ ลุ้นนับนอกได้นะ FC เสือแบล็ก วันนี้หงแดงมองว่าเสือแบล็กไม่หมูแต่ แสงอาทิตย์น่าจะทำได้ วันนี้เลทเปิดแสงอาทิตย์ต่อ 2-1 คู่เอกชอบไปที่แสงอาทิตย์ ชอบไปที่แสงอาทิตย์ นี่คือ ONE LUPINEE 114 ศุกร์ที่ 27 มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุดพร้อมมวยรักมวยชอบ FC สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปจิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนไม่ได้ว่าอะไร มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะ FC หงแดงชอบไปที่แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน เลทเปิดแสงอาทิตย์ต่อ 2-1 วันนี้แสงอาทิตย์จะชนะเสือแบล็กทอพราน 49 ชอบ2วันนี้ชอบไปที่ปตท.อภิชาติฟาร์ม วันนี้มองว่าหนักแรงทุกเม็ด แรงทุกลูกไม่ใช่ถั่วนะกินแล้วมันทุกเม็ด วันนี้ปตท.ต่อ 5-1 กระดูกมวยเบอร์มวยอาวุธมวยเก๋ากว่าเป็นเข่ง วันนี้ปตท.จะ ชนะน็อก ฟันธงได้นะ FC เอเลียส อับเดลาลีคว้าโบนัสไปได้ นี่คือชอบ2เลทปตท.ต่อ 5-1 ชอบ3วันนี้ ชอบไปที่อัสลามจอนออติคอฟ วันนี้หนักแรงทุกเม็ดเลทอัสลามจอนต่อ 4-1 อัสลามจอนจะชนะเพชรสุขุมวิท บอยบางนาลุ้นนับน็อกได้ นี่คือชอบ3ส่วนชอบ4วันนี้ชี้ไปที่ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล วันนี้แกร่งแรงทั่วแผ่น วันนี้จะดับดาวรุ่งฟอร์มฮอตอย่าง รามาดานออนดัต สนุกลุ้นนับน็อกแล้วก็ชนะคะแนน นี่คือชอบ4ส่วนชอบ5ยิ้มไปที่คมเพชรนะชอบ5นี่ชอบไปที่คมเพชร หงแดงมองว่าคู่ต่อสู้เป็นมวยแพ้ทาง คมเพชรต่อรองนะ FC ชอบ5ชอบคมเพชร วันนี้คมเพชรจะเบียดเฉือนชนะก้องชัยย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนชอบสุดท้าย วันนี้อยู่ไปที่เสกสรรนะ FC เลทเปิดเมืองไทยต่อ 5-3 วันนี้ให้รองไปที่เสกสรร หงแดงมองว่า กติกาวันลุมพินี 114 เนี่ย ชกกันในรูปแบบมวยไทยนวมเปิด มันเอื้อนะมันเอื้อให้เสกสรรซึ่งเป็นมวยที่ใช้หมัดได้ดีกว่า วันนี้เสกสรรจะย้ำแค้นเมืองไทยในรูปแบบวันลุมพินี นวมเปิด3ยก ย้ำแค้นได้ เป็นไฟท์ที่5ในรูปแบบมวยไทยนะ ในรูปแบบมวยไทย5ยก4ครั้ง แล้วก็วันลุมพินีอีก1ครั้งเป็น5วันนี้มองว่าเสกสรรทำได้ นี่คือชอบสุดท้าย FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบได้ วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ดูวันลุมพินีอย่างมีความสุขอย่าลืมเชียร์ นะเชียร์อย่างมีความสุข เชียร์อย่างออกรสออกชาติข้อมูลหงแดง ช่วย FC ได้วันนี้สวัสดีครับ